สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแก้ปัญหานะครับ เวลาเราบันทึกนะครับหน้าจอของ iPad แล้วทำไมถึงไม่มีเสียงออกมานะครับ โดยส่วนมากเวลาเรานำเสนองานนะครับนี่นำเสนองานสมมุตินะครับเราจะนำอัดคลิปนะครับอัดคลิปสอนให้กับนักเรียนนะครับ แต่ว่าอัดไปได้แต่วิดีโอนะครับ แต่ว่าเสียงไม่ออกนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีเคล็ดลับง่ายๆนะครับ ในการที่จะมาแก้ไขปัญหานะครับทำไมถึงเวลาอัดหน้าจอแล้วมันไม่มีเสียงนะครับในการอัดหน้าจอของ iPad นะครับ เราจะต้องมาเปิดนะครับเปิดอัดหน้าจอนะครับ โดยจะอยู่บนมุมฝั่งด้านแบตเตอรี่นะครับนี่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับง่ายๆตรงนี้วิธีการก็คือนะครับ เรากดค้างนะครับ ตรงที่ปุ่มกดบันทึกนะครับกดค้างไว้นะครับ ตรงข้างล่างนะครับ เราจะเห็นว่าไมโครโฟนนะครับ ตอนนี้เปิดใช้งานอยู่นะครับเปิดใช้งานอยู่นะครับที่มันไม่มีเสียงเพราะว่าตรงนี้ไมโครโฟนมันปิดนะครับ แล้วก็กดเปิด กดเปิดปุ๊บนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น แค่นี้เองนะครับ เสียงในการอัดหน้าจอของ iPad ก็จะกลับมานะครับนี่ครับง่ายๆนะครับในการที่จะทำให้เสียงนะครับในการอัดคลิปนะครับ หน้าจอให้มีเสียงนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ